นี้เป็นเครื่อง10 กิโล ที่สั่งติดกล่องฮะตอนนี้ติดเสร็จละ เดี๋ยวเราจะลองซักจริงเลยฮะ โอเคเริ่มจากตัว ที่1นะฮะ โอเค ไม่ปิดประตูไม่รับเหรียญ โอเค นี่เครื่องทำงานแล้วฮะ อันนี้ก็ตัวที่2ไม่ปิดประตูไม่รับเหรียญนะฮะ โอเค เครื่องทำงานแล้วนะฮะ อันนี้ตัวที่3อันนี้ยังไม่ได้ตั้งราคา อันนี้ตัวที่5นะครับประตูไม่รับเหรียญเหมือนกัน โอเคนี่เครื่องทำงานละ ตั้งไว้ที่51นาทีนะฮะอุณหภูมิ40องศารอบปั่น 1,400 นะครับ น่าจะเหมือนกันทุกเครื่อง51นาที51นาทีครับ อันนี้ เครื่อง1จบโปรแกรมนะฮะเครื่องที่2ก็จบโปรแกรมแล้ว เครื่องที่3จบโปรแกรม เครื่องที่4เหลือ2นาที เครื่องที่5ก็เหลือ2นาทีนะฮะโอเคก็จบพร้อมกันนะฮะ ผ่านนะฮะ
สนใจติดต่อโทร 081-499-9995 Line ID PCNOOM34 Facebook จันเจริญกิจ หรืออีเมล pcnoom07@gmail.com ค่ะ